อรุณสวัสดิ์เช้าวันทำบุญ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรี งานทำบุญบ้านของเจ้าภาพใจดีคุณมินทิตา เลือกใช้บริการแพ็กเกจ สามสิบ ท่านรวมพระ ห้า รูป รายละเอียดได้จำนวนแขก ยี่สิบห้า ท่าน พระ ห้า รูป ใช้งบเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แพ็กเกจคุ้มค่าใช้จ่ายได้ ไม่บานปลาย ครบจบ สะดวกสบาย เข้าสู่พิธีการในช่วงเช้าเวลา เก้า นาฬิกา เป็นการพาเจ้าภาพไหว้เจ้าที่กลางแจ้ง บอกกล่าวเพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนที่พระท่านจะมาถึงบ้านงานในช่วงเวลา สิบ โมงไม่เกิน สิบโมงครึ่ง พอพระท่านถึง มัคคทายกจะกล่าวเรียนเชิญเจ้าภาพในพิธี จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา พร้อมประเคนขันน้ำมนต์ พันสายสิญจน์ ก่อนที่พระท่านจะเริ่มพิธีการทางสงฆ์เป็นลำดับต่อไป แพ็กเกจจะบริการอาหารถวายพระสงฆ์เป็นรูปแบบฉันวงให้นะคะโดยมีทีมงานจัดเตรียมให้
อุทะกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ สาธุ
ในส่วนลายอาหารตกแต่งให้สวยงาม มีเมนูให้เลือกหลากหลาย แพ็กเกจ สามสิบ ท่านรวมพระ อาหารเขาเลือกได้ ห้า อย่างนะคะ ขนมหวาน หนึ่ง อย่าง น้ำสมุนไพร หนึ่ง อย่าง ข้าวหอมมะลิ น้ำเปล่า ผลไม้รวมฟรี พร้อมบริการชุด coffee break สำหรับแขกฟรีตลอดงาน